สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงอีกเช่นเคยนะคะ และรถมือสองต่อรองได้ วันนี้พี่หญิงพาทุกท่านมาพบกับรถสภาพดีราคาถูกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคิวของรถซีดาน C segment ค่ะ ที่เป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือ Honda New Civic คันนี้ที่จอดอยู่ด้านหลังพี่หญิงตอนนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะพี่หญิงนำมาเปิดราคาให้คุณอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุณฟังไม่ผิดค่ะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ Honda New Civic สองศูนย์หนึ่งเจ็ด คันนี้จะน่าใช้แค่ไหนตามพี่หญิงมาดูเลยค่ะ สำหรับ Honda New Civic สองศูนย์หนึ่งเจ็ด คันนี้นะคะ ซึ่งลูกค้าเดิมเนี่ยนะคะเขาใช้ไปอยู่ที่ระยะทางประมาณ แปดหมื่น นิดๆนะคะ ซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะคะ เมื่อเทียบกับสภาพรถที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ สภาพของเขาเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ วันนี้พี่หญิงจะมา confirm นะคะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ประเภทไหนค่ะ เดี๋ยวพี่หญิงจะอธิบายให้ฟังก่อนนะคะสำหรับ Honda New Civic คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ บล็อกเครื่องของเขา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ Civic เนี่ยเขาจะขึ้นชื่อนะคะในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่รวมถึงความประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ารถคันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นรถสายย่อนะคะ สายย่อสายย่อยังไงนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเข้าไปในรถเนี่ยคือเขาจะออกแบบสปอร์ตมาก ดังนั้นเวลาเข้าไปในรถเนี่ยเขาจะต้องย่อเข้าไป อันนี้ก็คือเป็นที่มาที่เรียกว่าเป็นรถสายย่อค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันค่ะว่าห้องเครื่องยนต์นั้นนะคะเป็น แบบไหนนะคะ สภาพเป็นยังไงแล้วก็ สภาพความสมบูรณ์ของเครื่องเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของเอ่อการ confirm นะคะ เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รถคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนะคะ อันนี้ก็คือสมุดรับประกันของลูกค้านะคะ ซึ่งเราจะดูว่ารถเช็คศูนย์ตลอดหรือไม่นั้น เรามาดูกันที่หน้าบันทึกการบำรุงรักษานะคะ ซึ่งครั้งสุดท้ายนะคะ ลูกค้าเช็คระยะนะคะ อยู่ที่ระยะที่ หกหมื่น โล คือ สามสิบหก เดือน รถคันนี้ใช้งานมา สามสิบหก เดือนหรือว่า สาม ปีแล้วนะคะ นั่นหมายความว่า สาม ปีที่ผ่านมาลูกค้าเข้าสู่ตลอดนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของการรับประกันด้วยนะคะ และนะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะของเอ่อ Honda New Civic คันนี้นะคะ เครื่องของเขานะคะเป็นเครื่องยนต์ i-VTEC ค่ะ ซึ่งเป็นสุดยอดนะคะความทนทานของเครื่องยนต์ Honda ที่ใช้กันมายาวนานมากๆค่ะ ความสมบูรณ์ของห้องเครื่องตอนนี้นะคะที่พี่หญิงเห็นอยู่นะคะ เรื่องของ layer การจัดวางต่างๆนะคะ อันนี้ Honda เขามีมาอยู่แล้วนะคะ เขาเน้นในเรื่องของ Man Maximum and Machine Minimum ค่ะ คันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องของการวางห้องเครื่องให้ดูกระทัดรัด แล้วก็เพิ่มพื้นที่ภายในห้องโดยสารให้มากขึ้น อันนี้ก็คือแนวคิดหลักๆของเขาเลยทีเดียวค่ะสำหรับห้องเครื่องยนต์นะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานและครบสมบูรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ระดับน้ำยาต่างๆ รวมถึงนะคะฝาครอบแบตเตอรี่แล้วก็สายรัดก็มีครบ แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของห้องเครื่องคันนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ เดี๋ยวพี่หญิงจะพา confirm นะคะในเรื่องของ อุบัติเหตุต่างๆนะคะ ว่ารถคันนี้มีอุบัติเหตุหรือไม่นะคะ รถเพียงแค่ สาม ปี จริงๆ ถ้าพี่หญิงมองด้วยสายตารถคันนี้ไม่มีการทำสีมาเลยนะคะ แต่ว่าดูเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะคะน็อตซ้ายขวานะคะที่ฝากระโปรงและแก้มข้างทั้งสองด้านนั้น ไม่มีร่องรอยของการถอดนะคะ รวมถึงคานหน้านะคะ เป็นคานหน้าเดิมไม่มีความงอ แสดงให้เห็นว่าเป็นคานหน้าเดิมที่ไม่ได้เกิดการชนหน้ามาแน่นอนค่ะ รวมถึงสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ที่ติดมาจากโรงงานก็ยังอยู่ครบสมบูรณ์ หลังจากที่ confirm สภาพห้องเครื่องยนต์ของเขาไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะพี่หญิงจะพาดูความหล่อนะคะของรถยนต์ Honda New Civic คันนี้นะคะ ว่าเขาหล่อขนาดไหนนะคะ มาดูที่รอบคันค่ะสำหรับรอบคันคันนี้นะคะ confirm สีค่ะ สีของเขาจะเป็นสีบลอนด์เงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเดิมนะคะ ที่ไม่มีการทำสีนะคะ มีร่องรอยการโดนสะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆนะคะตามอายุการใช้งานของลูกค้าเดิมที่ใช้มานะคะ ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะสำหรับสีบลอนด์เงินนะคะทำให้ลูกค้าสามารถดูแลความสะอาดได้ง่าย คุณไม่ต้องล้างบ่อยๆก็ได้นะคะ พี่หญิงชื่นชอบสีบลอนด์เงินในเรื่องของการดูแลนะคะ ว่ามันดูแลง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ดูเงางามแล้วก็ดูใหม่เสมอด้วยแม้กระทั่งเวลาที่คุณไม่ล้างนะคะ ดูรอบคันกันไปแล้วนะคะ รอบคันสวยขนาดนี้นะคะ เรามาดูเน้นๆกันที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะว่า Civic รุ่นนี้นะคะเขาออกแบบด้านหน้าที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบไหนนะคะ แล้วก็มา confirm สภาพไปพร้อมๆกันค่ะ ว่ารถคันนี้น่าใช้งานแค่ไหนค่ะ เริ่มต้นจากด้านหน้านะคะ กระจังหน้าที่ดูโดดเด่น แล้วก็เห็นมาแต่ไกลค่ะ เป็นการออกแบบที่เป็น signature ของ Honda แล้วนะคะ กับกระจังหน้าโครเมียมขนาดหนาแบบนี้ รวมไปถึงไฟหน้านะคะที่เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ และประกอบไปด้วยไฟ multi reflector นะคะ ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานค่ะ และ Honda ยังไม่ลืมที่จะออกแบบในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในเวลากลางวันนะคะ ที่เป็นไฟแบบหลอด แอล อี ดี กันด้วยค่ะสำหรับรถยนต์ Honda New Civic คันนี้นะคะ จะไม่มีการตกแต่งติดสเกิร์ตหรือติดสปอยเลอร์มานะคะ เนื่องจากว่าผู้ใช้เดิมนะคะ เขาใช้งานแบบเดิมๆ ซึ่งแบบเดิมนี้เขาก็สวยในสไตล์ของเขานะคะ การออกแบบของเขานะคะ จะเน้นในเรื่องของหลัก Aerodynamic มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือทำให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำลงนะคะ ถ้าพี่หญิงจำไม่ผิดจากรุ่นเดิมประมาณ สิบมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ใส่ insulator นะคะ หรือว่าวัสดุดูดซับเสียงเข้าไปนะคะทำให้เวลาที่ขับขี่เนี่ย รถของคุณนะคะมีความเงียบมากนะคะ ทั้งเสียงลมปะทะและเสียงดังเข้าภายในห้องผู้โดยสารเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับในเรื่องของการออกแบบด้านหลังนะคะของ Honda New Civic สองศูนย์หนึ่งเจ็ด คันนี้ค่ะ ภายนอกนะคะของเขาจะเน้นการออกแบบนะคะให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการออกแบบไฟท้ายที่เป็นแบบ C shape นะคะ ซึ่งการออกแบบไฟท้ายที่เป็นแบบ C shape นี้นะคะ จะทำให้รถของคุณดูโดดเด่น และอีกทั้งยังมีความปลอดภัยในเวลาที่คุณขับขี่ตอนกลางคืนด้วยหรือตอนเบรกด้วยนะ จะทำให้รถที่ตามหลังมานั้นนะคะ เบรกได้ทันแล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับตัวคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ ห้องสัมภาระท้ายของเขานะคะก็จะสามารถเก็บของได้เยอะมากนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกจุดเด่น หนึ่งจุดนะคะของรถซีดาน C segment นะคะที่มีห้องเก็บสัมภาระที่กว้างมากๆนะคะ ซึ่งถือว่านะคะในบรรดา C segment เนี่ยนะคะห้องเก็บสัมภาระท้ายของ Civic ทำได้ดีมากๆค่ะ รวมถึงในเรื่องของยางอะไหล่นะคะ แม่แรงเครื่องมือบล็อกขันล้อ และขอลากต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ถ้าคุณซื้อต่อนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกังวลใจว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนจะหายไปหรือเปล่า เพราะพี่หญิงเช็คให้แล้วนะคะว่าทุกอย่างครบและก็สมบูรณ์พร้อมใช้งานค่ะ สำหรับการ confirm นะคะรอบตัวรถแล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานรวมถึงสภาพรถก็จบไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะพี่หญิงจะพาเข้าไป confirm นะคะสภาพและอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารด้านในนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปนะคะพี่หญิงจะขออนุญาตอธิบายนะคะ แล้วก็แนะนำฟังก์ชันที่ไม่สามารถจะลืมได้เลยนะคะกับ Honda New Civic สุดหล่อของเราคันนี้นั่นก็คือฟังก์ชันของ Engine Remote Start ก็คือฟังก์ชันการ start เครื่องยนต์นะคะจากรีโมทนั่นเองค่ะ ซึ่งรีโมทของเขานะคะก็จะมีความพิเศษมากๆนะคะ ของเขานะคะจะมีในส่วนของปุ่มล็อกรถ ปุ่มปลดล็อกรถนะคะ ปุ่มเปิดฝากระโปรงด้านหลังนะคะที่พี่หญิงเห็นอยู่ที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็มีปุ่มที่เป็นวงกลมนะคะ ลูกศรวงกลมด้านข้างปุ่มเปิดฝากระโปรงด้านหลังนั้น นั่นคือปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์รอนะคะ ถ้าหากว่ารถคุณเนี่ยจอดตากแดดนะคะ เพื่อที่จะให้คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานรอคุณนั่นเองนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการอุ่นเครื่องหรืออะไรนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อที่จะให้เกิดความสะดวกสบายนะคะสำหรับผู้ใช้งานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์อัจฉริยะทำงานยังไงค่ะ ขั้นแรกนะคะ รถยนต์คุณล็อกอยู่ กดปุ่มล็อกสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง และกดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีเสียงตอบรับนะคะ จากนั้นนะคะ กดปุ่มโฮค้างไว้ คุณจะทราบได้ยังไงว่ารถของคุณสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วให้สังเกตไฟหน้านะคะ ที่ด้านซ้ายและด้านขวากระพริบตอบรับสามครั้งนะคะ อันนี้รถสตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าหากเราสตาร์ทแล้วนะคะ เราไม่ได้ขึ้นไปบนรถค่ะ เราจะดับเครื่องยนต์ ในกรณีที่เราต้องทำงานต่ออะไรพวกนี้นะคะ เราสามารถที่จะกดปุ่มโฮค้างไว้ซ้ำอีกครั้ง เพื่อเป็นการดับเครื่อง อันนี้ก็ถือว่าดับแล้วนะคะ ถือว่าเป็นฟังก์ชันนะคะที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่านะคะฟังก์ชัน Engine Remote Start นี้นะคะ ในบรรดารถยนต์ C segment นะคะในท้องตลาดมี Honda New Civic ที่ทำขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราไป confirm นะคะ ภายในของห้องโดยสารกันว่าสภาพพร้อมใช้งานหรือไม่มีความใหม่มากน้อยแค่ไหน แล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานเป็นยังไงบ้างค่ะ confirm สภาพนะคะ ภายในห้องโดยสารรวมไปถึงอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมากับรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ เริ่มต้นจากนะคะในเรื่องของมาตรวัดค่ะ ที่เป็นมาตรวัดแบบ ที เอฟ ที นะคะ มาตรวัดแบบ ที เอฟ ที นี้ก็จะมีจุดเด่นนะคะทำให้มองเห็นได้อย่างสบายตาค่ะ ซึ่งมาตรวัดนี้นะคะก็จะสามารถ set trip A trip B ได้ทั่วไปนะคะ ดูอุณหภูมิภายนอกได้อะไรพวกนี้นะคะ ในเรื่องของความเร็วนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลนะคะ ซึ่งอันนี้ถือว่ามองเห็นได้ชัดเจนแล้วก็ตัวใหญ่มากเวลาที่คุณขับเร็วเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถบอกคุณได้ว่าตอนนี้คุณขับรถเร็วแล้วนะต้องลดความเร็วค่ะ ในเรื่องของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยของเขานะคะก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้านนะคะ พวงมาลัยสปอร์ตสามก้านนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ รวมทั้งปุ่มรับสายและวางสายอยู่บริเวณก้านพวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับ Civic นะคะ ทุกๆรุ่นเลยทีเดียวเขาออกแบบได้ลงตัวมากนะคะ ดูภายนอกนะคะเหมือนจะเป็นรถยนต์ที่แคบเหมือนที่พี่หญิงได้บอกไปแต่ว่านะคะ เข้ามานั่งด้านในแล้วนั่งสบายมากๆนะคะ พี่หญิงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แต่ว่านั่งได้สบายไม่ติดขานะคะ headroom legroom เหลือเยอะมากนะคะ สไตล์สปอร์ตแท้ๆเลยทีเดียวนะคะค่ะ ในส่วนของด้านขวามือนะคะ ปุ่ม start เครื่องยนต์อัจฉริยะนะคะ หรือว่าปุ่ม One Push Ignition Start นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายมากเพิ่มความสะดวกสบายด้วยค่ะ และประกอบไปด้วยนะคะ สัญลักษณ์ที่แสดงถึง การควบคุมการทรงตัวของตัวรถนะคะ วี เอส เอ ค่ะ ที่คุณสามารถปิดการทำงานได้เมื่อคุณไม่ต้องการใช้นะคะ ถัดมานะคะบริเวณตำแหน่งคันเกียร์นะคะ การออกแบบนะคะของชุดคันเกียร์ของเขาจะเน้นในเรื่องของความสปอร์ตนะคะ คันเกียร์เล็กกระทัดรัดนะคะ บริเวณแถวใกล้ๆคันเกียร์นะคะ คุณก็จะมองเห็นปุ่ม Econ Mode ค่ะ สีเขียวๆ เป็นใบไม้ห้าใบเนี่ยนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าถ้าคุณกดปุ่มนี้เมื่อไหร่นะคะ นั่นคือคุณจะขับได้ประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งปุ่ม Econ Mode นี้จะช่วยให้ระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ การควบคุมการเปิดของลิ้นคันเร่งแบบไร้ใบวายนะคะ เรื่องระบบแอร์ภายในรถนะคะ แล้วก็เรื่องระบบเกียร์ พวกนี้ทำงานสัมพันธ์กันทำให้ระบบประหยัดน้ำมันลงนะคะ และถัดมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของปุ่ม brake hold นะคะ ซึ่ง brake hold ตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะคะ ในขณะที่ลูกค้าขับขี่แล้วก็จอดชั่วคราวนะคะ ในอย่างเช่นติดไฟแดงหรือจอดซื้อของชั่วคราวพวกนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ จอดได้โดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างไว้นะคะ คุณก็จะสามารถยกเท้าออกจากเบรกได้ โดยที่คันเกียร์ยังอยู่ที่ดีนะคะ ซึ่งวิธีการใช้งานนะคะสำหรับท่านไหนที่ มีรถรุ่นนี้อยู่แล้วยังงงๆกับการใช้นะคะ พี่หญิงขออนุญาตแนะนำ คุณสามารถใช้งานเบรกโฮได้นะคะ ก็ต่อเมื่อคุณจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเนื่องจากว่าต้องทำงานภายใต้ความปลอดภัยของลูกค้านะคะในขณะที่ขับขี่นะคะ นั่นหมายความว่าเมื่อคาดเข็มขัดนิรภัยเสร็จแล้วนะคะ คุณเลื่อนคันเกียร์มาที่ D ก็คือขับปกติแหละนะคะ ขับรถไปเรื่อยๆ คือเบรกโฮเนี่ยจะทำงานในขณะที่รถคุณวิ่งอยู่นะคะ กดคำว่าเบรกโฮนะคะ หน้าจอจะโชว์สี่เหลี่ยมนะคะ ที่ขึ้นสัญลักษณ์คำว่าเบรกโฮแล้วจากนั้นเมื่อคุณจอดติดไฟแดงนะคะ หรือจอดชั่วคราวนะคะ สัญลักษณ์ตัว A สีเขียวจะปรากฏขึ้นบริเวณด้านล่างของคำว่าเบรกโฮคุณก็สามารถที่จะถอนเท้าออกจากเบรกได้ โดยที่คันเกียร์คุณยังอยู่ที่ D นะคะ ซึ่งถ้าหากพอไฟเขียวนะคะ คุณจะออกตัวออกตัวยังไง เหยียบคันเร่งออกไปได้เลยค่ะ อ่าสัญลักษณ์ตัว A ก็จะหายไป นั่นหมายความว่าอยู่ในโหมดเบรกโฮแต่เบรกโฮไม่ได้ทำงานนะคะ หรือถ้าคุณจะยกเลิกนะคะ ยกเลิกระบบก็กดเข้าไปที่ปุ่มเบรกโฮซ้ำอีกครั้งค่ะ ใช้งานง่ายๆนะคะ แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณด้วย ต่อไปค่ะเรามาดูที่หน้าจอนะคะของเครื่องเสียงนะคะสำหรับหน้าจอของเครื่องเสียงนะคะ ของเขาจะเป็นหน้าจอขนาดเล็กนะคะ ที่โชว์สถานะการทำงานของเครื่องเสียงได้นะคะ แล้วก็อันนี้หลาย ๆ ท่านถามว่ามีกล้องถอยไหมอันนี้ไม่มีนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะติดตั้ง back sensor ได้หรือว่ากะระยะเพิ่มได้ ถัดมานะคะก็จะเป็นเรื่องของแอร์นะคะ การทำงานของแอร์อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแอร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ คุ้มค่านะคะ คุ้มราคามากๆนะคะ คุณซื้อรถใหม่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ แปดแสน กว่าๆแต่ว่าสำหรับคันนี้นะคะ พี่หญิงให้ราคาคุณเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ confirm ว่าสภาพคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็น่าใช้มากๆค่ะ คุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยใช่ไหมคะ กับ Honda New Civic สองศูนย์หนึ่งเจ็ด คันนี้นะคะ ถ้าหากใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่แล้ว แล้วก็พี่หญิงแนะนำเลย คันนี้น่าใช้ค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามตาม ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรที่พี่หญิงให้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะสำหรับวันนี้หมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะว่าใน vlog หน้าพี่หญิงจะนำรถยนต์รุ่นไหน มาให้คุณได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
And say hello to New York City.